สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cryptopop นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูแค่กราฟนะครับเนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยแผนที่ผมจะ renovate ห้องเนี่ยนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะเสร็จประมาณอาทิตย์นี้แหละ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีการเลื่อนไปนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะเวลาเรา renovate บ้านหรือว่าทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเวลาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะๆนะครับมันก็มีเหตุสุดวิสัยมีอะไรเข้ามาทำให้ต้องขยายเวลาไปหน่อยเนาะก็ในตอนนี้นะครับผมก็ทำได้แค่ตั้งคอมอย่างเดียวนะครับก็เพื่อนๆดูแค่กราฟไปก่อนละกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าห้อง renovate เสร็จเนี่ยนะครับก็จะมาอัดคลิปกันเหมือนเดิมนะครับที่ผมมาอัดคลิปในวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะเพราะ Bitcoin มีการพุ่งแรงมากๆซึ่งในการพุ่งมาครั้งนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยนะใครที่ดูช่อง Cryptopop นะครับหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในกลุ่มห้อง วี ไอ พี Discord เนี่ยจะต้องได้กำไรกันอย่างมหาศาลแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนที่ Bitcoin ตกลงมาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้มีการย้ำไปในกลุ่ม วี ไอ พี เนาะว่าถ้ามันมีการย่อในช่วงนี้เนี่ยให้ ดี ซี เอ เก็บไปนะครับ หลายคนก็กำไรกันพอสมควรแล้วนะ Bitcoin เนี่ยมีการขึ้นมานะครับ จากที่เราทยอยกัน ดี ซี เอ เนี่ยนะครับ ขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว Bitcoin เนี่ยไม่เท่าไหร่นะ เอ็กซ์ อาร์ พี มากกว่านะครับ ที่เรามีการเก็บกันเข้าไปแล้วก็ได้กำไรกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube ก็มีการบอกไปแล้วเนาะ หรือจะเป็นในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยก็คอยย้ำตลอดนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ผมไม่ได้คิดตังอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างค่าใช้จ่ายเนี่ยฟรีหมด ผมขอแค่เพื่อนๆหันมาเล่นกับ Bitget นะครับ โดยการสมัครเปิดบัญชีผ่าน Cryptopop ลิงก์สมัครเปิดบัญชีอยู่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็นการเทรด future หรือว่า spot ตลอดชีวิตนะครับโอเคครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ สถานการณ์ Bitcoin ในตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะก็ในตอนนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยมีการพยายามจะวิ่งขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเหลืองนะครับ ถ้าตอน เจ็ดโมงเช้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามสามสิบนาทีนะครับ ถ้าตอน เจ็ดโมงเช้า มีการปิดแท่งยืนเหนือ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย โอเค มันเป็นอะไรที่ดูดีนะ แต่อย่างน้อยขอให้ สอง แท่ง confirm นะครับ ไม่ใช่ปิดแท่งนี้ปุ๊บ แท่งต่อมาแดงเหมือนแบบเนี้ย มันจะเป็นการ ปั๊มหลอกทันทีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยขอให้ปิดแล้วยืนเหนือ สอง แท่งเนาะ ก็จะดูดีกับ Bitcoin นะครับ แล้วมีโอกาสที่จะทำให้ Bitcoin วิ่งขึ้นไปชน หนึ่งแสนสี่พัน อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆลองดูเส้นเหล่านี้นะครับ เป็นแนวรับแนวต้านที่ผมได้มีการตีให้เพื่อนดูในเดือนนี้ไปแล้วนะครับ ส่วนสำหรับคนที่กำลังมองว่า Bitcoin กำลังเป็น pattern bull flag ในรอบนี้เนี่ย ก็แน่นอนว่าให้คอยดูนะครับว่าเส้นสีเขียวข้างบนเนี่ย มันจะปิดทะลุขึ้นไปได้ไหมถ้าปิดทะลุขึ้นไปได้โอเคสำหรับคนที่ยังไม่มีของสามารถ follow ซื้อหรือว่าซื้อเพิ่มได้นะครับ ในจุดที่มันมีการปิดแท่งยืนเหนือสักสองแท่งนะครับ แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าไม่เป็นตามนั้น Bitcoin ก็มีโอกาสที่จะตกลงมาแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะ ตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า Bitcoin กำลังขึ้นมาชนจุดวัดใจนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตื่นเช้ามาจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ ทีนี้มาถึงความคิดเห็นผมบ้างนะ ในตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณอะไรที่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ผมคิดว่ามันจะดีกับ Bitcoin มากๆ แล้วมีสัญญาณอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันจะไม่ดีกับ Bitcoin นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิด อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin นะครับ สามารถขึ้นมายืนเหนือเส้นปะข้างบนได้ พร้อมกับ Stochastic อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin ใน Time Frame Week กลับขึ้นมาตัดขึ้นแล้วปิดแท่ง โอเค ให้เพื่อนรู้ไว้เลยว่าถ้าในช่วงจังหวะนั้นเนี่ย Bitcoin มีการทำทั้งสองสัญญาณนี้ พร้อมกับราคามีการวิ่งขึ้นไปยืนเหนือประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน ถึง หนึ่งแสนแปดพัน เนี่ยขึ้นไปยืนเหนือเนาะ ก็ให้รู้ไว้เลยว่ามีโอกาสที่เราจะได้เห็น Bitcoin ขึ้นไปทำ all time high อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่สำหรับในแง่ร้ายนะครับ ใน time frame week เนี่ยมันยังไม่ปิดถูกไหมมันจะปิดอีกทีวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยังมีเวลาอีกตั้ง สี่ วันกว่าแท่ง week เนี่ยจะปิด ถ้าเกิดว่าแท่ง week นี้ปิดเนี่ยแล้วสุดท้ายมันกลับมาแดงนะครับ แล้วปิดแท่งต่ำกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน ให้เพื่อนรู้ไว้เลยว่ามีโอกาสที่ Bitcoin จะตกหนักได้นะครับ ทีนี้มาดู Bitcoin ใน time frame ระยะยาวนะครับ หรือว่า time frame month นั่นเอง แท่งเทียนเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะว่ามันคือ shooting star ถูกไหมครับ มันเป็นแท่งเทียนที่ดูไม่ค่อยดีกับ Bitcoin ในระยะยาวเท่าไหร่นะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำลายแท่งเทียนนี้เนี่ย Bitcoin ต้องปิดยังไงนะครับ แท่งเทียนเดือนของ Bitcoin เนี่ยจะต้องวิ่งขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งแสนแปดพัน แล้วปิดแท่ง ถ้าขึ้นไปยืนเหนือแล้วปิดแท่งได้นะ มันจะดูดีมากๆ ไอ้แท่ง Shooting Star เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก่อนจะปิดแท่งเดือนหรือว่าตอนปิดแท่งเดือนเนี่ย Bitcoin มีการตกลงมาแล้วเป็นแดงอีกรอบ โอเค ในจังหวะนั้นเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมคิดว่าโดดได้โดดจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนสามารถรับความเสี่ยงได้นะ แต่แนวทางที่ผมเล่นเนี่ยค่อนข้างจะ play safe นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ